ร้องสาวดา เอ็นโดรฟินด้วยเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้เนี่ยเธอแจกเฟซชิลด์ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งถือว่าเป็นด่านหน้าในการต่อสู้กับโควิด สิบเก้า นะคะล่าสุดยังผุดกิจกรรม Sing from Home ค่ะร้องเพลงจากที่บ้านแล้วก็เปิดรับบริจาคเงินจากแฟนๆเพื่อส่งมอบให้กับโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศรวมทั้งหมด สิบสอง โรงพยาบาลนะคะล่าสุดยอดเงินบริจาคทะลุ สามแสน บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจ้าตัวก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับแฟนคลับทุกคนรวมถึงขอส่งกำลังใจให้พี่น้องคนไทยผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปด้วยกันให้ได้ค่ะ
หลายคนก็อยู่บ้านกันมาเป็นเดือนๆแล้วนะคะ แต่ยังไงก็อยากจะบอกว่าการปฏิบัติตัวที่ดีของเรามันได้ผลจริงๆเลยนะคะ อย่างที่ทราบกันว่าปริมาณผู้ติดเชื้อก็น้อยลงน้อยลงไปเป็นหลักสิบแล้วนะ ก็อดทนอีกนิดนึง ดาว่าหลายๆคนคงน่าจะได้ออกมาเที่ยวมาได้กินออกมาได้เจอเพื่อนเร็วๆนี้แน่นอนเลยนะคะ ครั้งนี้ครั้งที่เราต้องผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะ ก็อยากให้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมเร็วๆคิดถึงมากนะคะแล้วก็ ขอให้ครั้งนี้ทุกคน ได้บุญมากๆ ขอให้กลับมา strong ยิ่งกว่าเดิมนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ stay home stay safe นะคะ take care.
อืม stay home นะคะเชื่อพี่ดานะแล้วเชื่อว่าพวกเราจะผ่านพ้นวิกฤตช่วงนี้ไปด้วยกันให้ได้อย่างแน่นอนจะเห็นได้ว่าทุกวิกฤตเนี่ยมันมีสิ่งดีๆซ่อนอยู่แค่เราหามันให้เจอ
ค่ะ อืม เออนะคะอ่ะคุณผู้